ข้าว
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคลนไม่ต้องเดือดร้อนไอ้สัส
มาเลย
ปวดขี้มากเลยครับตอนนี้
อ้าวเฮียดันตัวหนึ่งนะ แตกแตก
มา
ดูอย่างเดียวไม่ต้องเดือดร้อนนะจ๊ะเหยียดเมม
ตัดบอดี้ไปดิไปดิไปดิ
ตัดบนไหแล้ว
เดี๋ยวดูไหนอะ
เนี่ยแหละบักโดนดันลงมาหมดแล้ว ยาวไม่ได้
อุ้ยเชี่ย
ครับครับ
นี่ไง มาเหรอวะสักคนพูดมาได้ยิงฟรีทั้งสามตัวเนี่ย
เรียบร้อย ระวังระเบิด
แบบโง่ๆเลยอ่ะ
ดูอย่างนั้น
ต้องดูยาวไม่มีใครดู
แท่นเซตระเบิด
ยาวตาย
สวย
บอลบอลกดบอลกด
กดแล้วกดแล้วกดแล้วโดนไปเม็ดหนึ่งมีอยู่มีตัวไกลตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ใครกดซีไว้ที่เนี่ย
โอ้ยยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
คนดูสามแยกให้ได้
เฮียระเบิด เดี๋ยวดูครับ
บนตัวดันเข้ามาแล้ว
โอ้ได้ได้ได้
แวบตัวหนึ่งพี่บอลใกล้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 
อีห่าหลอกกู
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยไม่ได้หลอกเนี่ย
แทนโดดแทนโดด
สองตัวสองตัว เจ็บเจ็บ
ตัวสอง
ดูไปดูบนไว้
ตัวเจ็บ
ตาย
ดูบนไว้ดูบนไว้
ตัวนึง
ตัวหนึ่งสวย
ดูบนไว้ดูบนไว้
ตายสวย
นั่นแหละ
ตายตายหมด
สวยงาม
ต้องดันสู้อ่ะ
อืม
ตอนแบบไม่ต้องไปโผล่ตัวก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ใส่กุ้งโผล่โผล่ไปเลยอ่ะมันเล่นแว็บสองจังหวะใส่กู
เออ
ผมไปผมไปคุณปักซีอยู่ กลับกลับกลับเฮ้ยเพื่อนกลับโอ้เพื่อนมาบาร์เลยที่กลับเลย
กลับกลับเลย
ปาเพื่อตีไฟสองลูก
แป๊บแป๊บ พี่รอยิงเลย
อ่าฮะ
โอ้ยไม่
อ่า
โอ้ยเหี้ยยาว
ตาย
โอ้ยาว
ไปกี่ตัว
นนท์เอ้ยพี่นนท์ไม่เช็คไงโอ้
แต่
ตัว
โห
แตกหนึ่ง
เดินไม่เช็คไงโดนยิงฟรีตาย
ตีไปโดดยาวๆดีกว่าปะ
สองตัว
กูเหลือสิบสามปอน เล่นเถอะกูให้มึงเล่น
อย่างน้อยก็หนึ่งตัวแล้วตอนเนี้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ยาเคลียร์ยาเคลียร์
นนท์แล้วปืนพี่นนท์ไม่เด้งกับบานอ่ะทุเรศอ่ะ
มาเซ
เจอ
เป็ดจะเข้าอยู่เนี่ย
จุดโดดแล้ว
ที่ผมมาผมจะแวบปึ๊บปึ๊บมาตัวนึง
ไอ้ฮาเด
เออมามาแล้ว
ปอนจะตายนะพี่ปอน
ที่กัน กันลึกนะที่กันลึกนะ
อ่ะ พี่กันลึกเลยพี่เดี๋ยวผมรอคอร์สบัค
เออเออเออ แป๊บแล้วบอกกู
ผมเหลือหนึ่ง
มาเซ อีราชัยมาเซ
แท่นโดด
อุ้ยของแท่นเหรอ
แท่นแล้วหลังแท่นแล้ว
เอ้ยในแท่นแล้วก็ในอ้าว
อ้าว
หลังแท้ตัวนึงหลังแท้ตัวนึงอย่าเพิ่งโดนนะอย่าเพิ่งโดนนะบัวลอย
เอ้ยกูเจ็บ
เฮ้ย
หลังแท่นหลังแท่น
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังแท่นเจ็บแล้วตายไปเลย
โอ้ย
อุ้ยตีพ้นสวยตีขอหน้าเอเม็ดเดียวมันเท่อะ
หมดหมดเกลี้ยงเฮียนเลย
ไอ้บอลไปแปะเหอะผมไม่ไปตัดหรอก
อ่าปวดขี้เลยตอนนี้เนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยไม่เอาเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกันไว้
อุ้ยไวเหรอ
ไว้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 
เจ็บมากอ่ะ
เฮ้ย
แท่นลงแท่นลง
ดูแท่นดูแท่นดูแท่นแท่นลง
โอ้โห
แท่นโดดแล้ว หลังแท่น
สามแยกระวังนะ
สามแยก
เอาตัว
แท่นสามตัว
เกี่ยวตาย
เรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายด้วยนะระเบิด
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ลากไม่ได้
แทนโดนหลัง
เฮ้ยแท่นโดดแท่นโดดกับเอไกลแค่เด็กคนเอง
ยาวยิงกูอีก
หน้าเอละหน้าเอละหน้าเอละ
โอ้
ไปเล่นๆละไอ้เหี้ยแปดซีไม่ทันคุย
พี่บอลเดียวแปะเลยแปะไม่ทันแล้วมันวิ่งไวคนเนี้ย
ไปเล่นละไอ้เหี้ยซี
มันเคยไปตัดส่วนมันนะส่วนได้ตัดส่วนมันอะ
กูไปเซตระเบิดลงสามแยกก่อน
เจ็บเจ็บ
ไปดูให้
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะระเบิดอะไรของมึงเนี่ย
เอาเชี่ยติดเหรอ
หน้าเขียวโดนโดนระเบิด
ระเบิดบน
บนนั้นไว้ไว้ไว้
วิ่งแล้ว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  โอ้ยโดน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 
ยาวตัวยาวตัว
ช่วยแทนด้วยเด้อ
สองตัวสองตัวอย่างน้อยสองตัว
เออรู้อยู่
ป่าแล้ว
รอรอเลย
กลับกลับกลับลองโดดแท่นนะลองโดดแท่นนะ
ไอ้สัส
ยาวตัวหนึ่ง
ยาวตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเจอเสียงมีดคู่ขวา
เฮ้ยมันระเบิดแล้วมึงออกมาก็ได้
ยังยังยัง
โอ
สวย้พี่
ย กูเจ็บแล้วกูเจ็บมาก
เฮีย โอ้ใกล้ใกล้หนึ่งใกล้หนึ่งตัวปาผี
โวยช่วยบนโวยช่วยบน
บนบนบน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว พี่บอลป่าเลย
ลองยาว
ปัดเองปัดเอง
เจ็บตัวหนึ่งสวย
ยาวตัวนึง
ไกลๆตัวหนึ่งไอ้เหี้ยไกลๆตัว
เอไกลตัว
กายตาย
เจ็บแล้ว
ยาวตัวนึงยาวตัวนึง
อ่าตายยาวตาย
สวยตัวท้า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 ย
ยาว
ตีเองตีเองตีเอง
ยาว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 
มีด
ตีเอง
ยาวยาว
อาบยาพิษ
กลับไปแล้ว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 
บอลอยู่ไหน กลับที่ไหนล่ะ
เฮ้ยเหลือสิบสี่
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ยังอยู่ ยิงตายอยู่นะ
ไม่ใช่ก็เห็นมันเดินไปนู่น เฮ้ยเจี๊ยลั่น จุดนี้ไม่เฟลหรอกนี่ ระเบิด
โอ้ยอ้าว
โอ้โหสามตัวเหี้ยเฮ้ยแทนมา
เฮียแท่น
แป๊บนึง
แล้วก็บนบนหัวพี่ปอนตัวหนึ่งจะโดด
ตายหนึ่ง
ไอ้ไกลตัวหนึ่งพี่ปอนวัดไปเลยอ้าว
โอ้ย
โอ้โห
วัดเลยหัว
เต็ม
เหี้ย
ทิ่มเลย
เรียบร้อย
เอไกลตัวเอบนตำแหน่งครบแล้ว
เออ
จัดไป
โดนของเอโดนระเบิด
ฟังนะ สวย
โอเค
เอ้ยเอโดแทนโดแทนโดแทนโดตัว
โดนแค่
ไอ้ไก่ตัวหนึ่งแท่นตัวหนึ่ง
ว้าย
แทน
โอ้ย
ยิงโดนซีไฟเฮีย
ไอตายอยู่หลังแท่นหลังแท่นอยู่หลังแท่นอยู่หลังแท่นอยู่
อยู่โค้งเอ
ไกล บนพี่พี่เจ็บพี่พี่เจ็บ
ตัวนี้ของเอไกล
อืม
อุ้ยเจ็บแล้วมันก็โดนมันโดนพกไปเม็ดนึง
โดดจะโดด
โดนโดนโดน
โดนพกอยู่อะ
โดนพกตัว
โดดวะ
โดนลงมาแล้ว
เสียงโดดแล้ว
เฮ้ยเล้าเลย สปาย motherfucker
เยอะ ไล่กระโบ
มันจะย่องเข้ามาโง่ๆให้เรายิงเลย น่านไงกูว่าแล้ว
เรียบร้อ ย
อ่าน
ระเบิดพี่ไว้
เงียบ
เขาเรียกตัวนิ่มอ่ะ
ไม่กดสีไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ย
มาร้อยสองพี่ชายบางทีก็ไม่ตายหรอก
เย่เย่เย่
ผมว่าผมป่าระเบิดดีกว่าไปไปป่าระเบิดสุดแหละ
ป้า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 
กันเลยก็ได้มึงอะมันลมมึงอะเริ่มน้อย
บนระเบิดบน
ระเบิดบนวะเฮ้ยเฮียบน
เฮ้ย
บนเข้าแล้วบนเข้าแล้ว โอ้ยเฮียไวมาตัวนึง
เว้ยเหี้ย มึงมึง ตัวท้ายไป
ตัวแทนหนึ่งพี่บอลระวัง
เลือดกูเหลือเก้า
โอ้ยเฮียเจ็บสามเจ็บสามเจ็บสามตัวโอ้ยเฮียหมดไกลโคตรเจ็บ เมื่อกี้ปาดไม่ตายสักตัวเลยโคตรเจ็บอะ
ไอ้กายอ่ะแน่ๆตัวหนึ่ง
ใครว่างไหมจะไปดูท่านเอดูสามแยกกันหน่อย โฟนก็ได้มึงอะว่างอะ
ไม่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 
เออเอาไป
สามแยกเหรอ
ยิงเลยยิงไอ้กายอ่ะไอ้กาย
แทนที่มึง
โอเคเดี๋ยวดูสามแยกให้ดูสามแยกให้พี่โฟนดูบนเลย
ตัวหนึ่งอ่ะ
เจ็บ
เอ๊ะก็ ไอ้สิ่งเลยรอโยก
โอ้กดกดกด
ป่วย
กดกด เออเออแอซิดแอซิดหมดเลย
กดเช้า
ยาวป่ะยาวตัวท้าย
บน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 
บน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 ตัวนี้บน
บนบน
ดูหลังดูหลัง
เอาลูกโม่กูไปแดกซะ มีดอาบยาพิษอ้าวมีดอาบยาพิษว่ะ
เอ้ ย โดนแยกเลย
เงียบ <laughs> เงียบ
ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
อายุ
อืม
โอ้
อันนี้ละอันนี้เราต้องเซตระเบิดสูตรกันดีกว่าเซตบนอ่ะ
อันขี้จนหายปวดไอ้เหี้ย
คุย
ก็เป็นคนยังไงก็เป็น
แต่เอง
ที่ตายตาย
คนยังไงอันขี้หายปวด
เฮ้ย
อันขี้จนหายปวด
ใคร ใครเซตห้องลับมั้งอ่ะ
เล่นต่อได้ ปาระเบิดห้องลับเหรอ
เออ
ลืมแล้วอ่ะชอบปาระเบิดตรงบนตรงบันไดกับในแท่นตอนเนี้ย
ต้องรับกูก็ลืมไปแล้วเฮียทำไงวะ
สามแยกก็ปาได้อยู่ สามแยกมันปาจากมันปาจากยาวต้นได้เลยเนี่ย
ใครปังรับ ห้องลับห้องลับได้ก็น่าจะได้อยู่
เดี๋ยว
แต่
ลืมห้อง
ผมเอาซีไฟ
บนไว้
รับไปแล้ว
มาแก้ให้ ผมว่าแม่งชัวร์เลยผมเล่นตั้งแต่ตาแรกอะ
พวกมันเข้าค้างกันนะเอาสีไฟมาอยู่หรอกเข้าค้างกันได้เลย
เออคงเข้าไปเล่นอะ
เอาเอาสไนมาสู้อ่ะเฮ้ยเอาสไนมาสู้อ่ะ
ไป
โอเค
จะไม่ว่าไปแล้ว
ชอนชอน ไปออกไปกินไม่ได้
เอา
เปิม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 
ต้องตัด
ตัดอ้าเปล่าอ่ะ ไม่ระเบิด
ผลไม่หลอกปลา
เปิดตัด
อ้าวตัดแน่แน่
ระเบิดอ่ะ
ไก่ก็ตัด
ใครจะ
โอ้โหไก่ไม่ตาย
เปิดมาไว้เฮีย
ใจเจ็บ
ต้องไกลระเบิดมา
อยู่ระเบิด
แท่นตัวหนึ่ง
ไกลตัวนึง
ไกลเกิน
ตายตัวนึงตาย
ไกล
เฮียกูนึกว่า
ไกลยังอยู่ไกลยังอยู่ไกลยังอยู่สวยไกลตายแล้วไกลตายแล้วตัวนี้โสด
ตายตัวนึง
พี่นนท์
แดน
ยัด
สไน
แทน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 
เลยแท่นยัดเลยยัดมัน
อะไรมึงอะ
แทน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 
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตายเพราะพวกมันก็ระเบิดไอ้เหี้ย
ตั้งสิบวันนะคน
สิบวันจะเปิดไปได้นะ
เปิดแล้ว
เปิดไปแล้วด้วย
แล้วเออรถแล้วไอ้
ไอ้โฟนไอ้ไอ้นนท์เล่นวันเดียววันนี้หยุดแล้ว
ให้วันเดียวมึงก็เปิดสิบวันไหน
ระวังตัด
เปิด
เปิดเซตลูก
โอนโชว์ดิโชว์
อ่าไปแล้ว
แท่นตัวหนึ่งแท่นตัวหนึ่ง
อ่าแท่นอยู่ทางซ้ายแท่นอยู่ทางซ้ายแท่นอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดลงให้
ยาวสองตัวนะ
ไม่อยู่ในแท่น
เอ้ยยาวสองตัวมีสิทธิ์ดันสูงแล้วเนี่ย
โดดไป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 
หน้าตายหน้าตายหน้าตาย
สวยสวยสวยดันลงเลย หมดหมดอ้าว
สามแยกสามแยก
สามแยกโอ้ยเอ้ย
เฮียหาย
สามแยกไหลได้ไหลได้
ไหลเลยไหลเลย
โอ้ย
สามแยก
เจ็บ
เอ้ย
สาม
สามแยก
เจ็บ
แยกสไน
สามแยกทนายสามแยกทนายสวยสวยตัวท้ายตัวท้าย
เออสุดท้าย
ไม่รู้
ขอ
หมดเจ็บ
จับไม่รู้
บ้าง
วางหนึ่งวางหนึ่งดิวางหนึ่งดิ
อ่ะเดี๋ยววางให้
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เจ็บหนึ่งอัตรา
บังให้อยู่บังให้อยู่
มีดอาบยาพิษ
ใจเย็น
ย่องมาหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยยอม
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะตาย
โอ้ย
อันนี้พิษแรงนะอันนี้พิษแรงนะ
กูก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงแก๊บแก๊บอยู่ข้างๆเลยนึกว่าเสียงเพื่อนไม่น่าใช่ไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่
ผมว่ามันคงตกใจเหมือนกันนะตอนนั้นนะตกใจเลยอะ
ไอ้เฮียแม่งเช็คแท่นอย่างแรกเลย
ระวังตัดระวังเบิด
วิระเบิด
เปิดเซตลูกนึงอีกลูกหนึ่งก็
ตัดอย่างเงี้ยตัดแล้วแหละ
อ่าปึ๊บปึ๊บ
บนสไนตัด
วิระเบิดเอ้ยมันปาแม่นวะ
เออเจ้าที่มันแรงหรือไงเนี่ยฮะ
โอเค
โหนต้องให้ตียิงให้หรือเปล่า
ไม่เอามาคุมอ่ะคิดหนึ่งแล้วก็แทนทีมแบบหนึ่งยาวอ่ะ
ปลาสามแยกไปไห ปลาสามแยกไปแล้ว
ไอ้นนท์ประมาณไหนวะเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปาเลย
เนี่ย
โอ้โห
เอา
เจ็บแล้วบอลอยจัดดิ
โอ้ยเหี้ยหน้าเอสามหน้าเอสองบักหนึ่งหน้าเอสองบักหนึ่ง
ลงมาเดี๋ยวพี่ปอนหลังแท่น
ว้า
สามแยก
กลับมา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 
หน้าเอไปสามแยกแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อ้าวแล้วก็ลงไปไม่ได้จะส่วนตัวตั้งนาน
ต่อ
กูดันยาวเลยแล้วกัน
บนโดนสองตัว บนโดนสอง
เนี่ย
เปิดดิ
เป็นปลาโมกด้วย
ระเบิดมา
ก็วัดควันเนี่ยในควันไป
โอ้ my god
อย่างน้อยคือตัวละครผีตัวหนึ่งอ่ะเจ็บแน่ๆตัวหนึ่ง มันวิ่งไปสามแยกล่าสุดอ่ะ
ติดเอาไหม แท่น
ไอ้นอนว่ากูจะตายไหม
ไปถึงไหนแล้ว
น่าจะถึงสวรรค์ไหนสัตว์โอ้ยเฮียไม่มีว่ะรูนี้ไม่มีรูไหนวะ
ตัวบักเบิดบักไปแล้ว
มัน
จิตแม
นั่งตรง่ บักครับ
โอ้งี้เลยเหรอวะ
ตัวหนึ่ง
ระเบิดหมดแล้วด้วย
บนหลังแท่นบนหลังแท่นบนหลังแท่น
บัก บักตัวหนึ่งครับ
กูกำลังกระดึ๊บเข้าไปเอาใจช่วยให้มันไม่สนใจกู
บนหลังแท่นตัวหนึ่ง
อีรูไอรูรู
กูจะไปเย็ด
เฮ้ย
ร่องขุดอะ
กูจะไปเย็ดข้างบนกูจะไปเย็ดกูจะไปเย็ดไอ้บน
เฮ้ยยิงปืนดังๆยิงปืนดังๆนี่ยิงปืนดังๆ
ยิงดังยิงดังยิงดังยิงดิยิงดิรัวๆดิ
สองสาม
ไปแล้วกูขึ้นไปเย็ดแล้ว
เฮ้ยสามแยกตัวนึง
โอ้ยโห
รับไหมเหรอ
แล้วพี่คนเดียวนะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยสัตว์เลยอะไรของแม่งวะ
อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น
ปัก
อยากรู้อยากเห็นเอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
สวยสวย
fuck
ไปเร็ว
เกมไวป่ะ
วิ่งบนไวติดวิ่งบนไว
แท่นนี่แหละ ไอ้บนบนก็ได้พี่ไปลองบักให้เบิร์ดนะ
เซตระเบิดสักคนหนึ่ง
เอาระเบิดลงไหน
ปักเอ้ยบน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 
บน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 
ลงบน
ได
งั้นผม้ปารับแล้วกัน
ไปเลย
ระเบิดมาบ้านเต็มเลย
ลูกที่หนึ่งปลาแล้ว
ล็อกไหล็อกไหล็อกไห
ปอนมาไม่ปอนมันอยู่
ลูกที่สองปลาแล้ว
โอ้โหหายหมดเลย
อยู่ลึกอยู่ลึกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ลึกกูไม่ได้ปลานะกูปลาแต่บันไดนะ
เป็นไรพี่ เกมช้าได้เกมช้าได้
อยู่ทางสามแยกตัวหนึ่ง กระโดดปุ๊บหันซ้ายน่าจะเจอ
หนึ่งผ่อนเยอะแป๊บนึงติดแล้วก่อน
โอ้แท่นเจ็บมาก
ได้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 
ไอ้เสลอสัตว์เจ็บมาก
เอองัดแท่นได้งัดแท่นได้สวยไหลแท่น
แตก
สับแยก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 
ไหลแท่น บีบักกับสามแยก
ตามแยกกับบัก
ไอ้ฮาเดสดูหลังไปดิฮาเดสดูหลังไปดิ
สามแยกกับ
โอ
โอ้โหเฮีย้
ยโดดเบียดเพื่อนไอ้เฮ้ย
สามแยกปาดในตัวหนึ่งด้วย
อะไรกันครับนี้
เล่นสามแยกบัก
อือหือ
สับแยกบักแทน บนสอง
แท่นไม่
แล้วปลาเบิดบักตีปลาเบิดบักแล้วลงแท่นไว
อ่าปลาได้กับปลา
มาได้ปาเลย
แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องแยกต้องแยกกันวิ่งเดี๋ยวบอกว่าปลาไปเป็นกัน
เป็นไอ้จัดกูเป็น
โอ้ใครปลาบักไว้นะมึง
เฮีย
เว้ย
บนปลาแล้วลูกที่หนึ่ง
เอาพี่
ลูกที่สองปลาแล้ว โดนระเบิดด้วยโดนระเบิดด้วย
ปาไปอีกลูก
ตายหนึ่ง
แล้วแล้วเบิดมาไงโดนกูน่ะ
แตกพี่ แตก
แยกแตก
บักบักบัก
กูลงแท่นนะ
สับแยกสับแยก
อ้าวเหี้ย
เอาหลังหลังหลัง
มีดอาบยา
หลัง
สามแยกครับ
พิษ
โหหลัง
โอ้ย
อ้าว
สับแยก
หาย
มันนั่งเรียนอยู่อ่ะเพื่อนตรงไปมาแล้ว
ระวังตัดอ่ะ ไม่มี หรือเปล่าวะ ไม่มี
ลูกที่หนึ่งปลาแล้ว
ล็อกสอย
เต็มตัวเต็มตัว
ลูกที่สองปลาแล้ว
รอปลาแล้ว ปลาแล้ววิ่งสิครับรออะไรแล้ว
ปาไปเลยลูก
เอากันลึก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 
กันลึกเหรอ
กันลึกพี่ อย่าอย่าอย่ากันลึกง่ายๆเดี๋ยวกู
ไม่ได้
กันลึก
บักให้ปาบักให้ปาบักให้จะเล่นเอว
ปาบักให้
ไอโฟนเช็คซ้ายก่อนโฟนเช็คซ้ายละเช็คซ้ายก่อน
ไม่มีไม่มี
ไป
โดดแท่นป่ะสาม
ล็อกให้ล็อกหลังให้ไป
โอเค
สอง
สองหนึ่งโดด
แท่นมีซ้ายนะมีซ้ายนะ
เฮ้ยแจนเยอะ
นี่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 
โอ้บอลหน้าเออยู่
ป่วยเออ
บักโดนบักโดนระเบิด
บักบัก
บักสองบักสอง
บักสองบักสอง
แป๊บนึงนะผมเก็บ
บักตายหนึ่ง
ระวัง
บักตายสอง
ระวังบอลโดด
มีดอาบยาพิษ
เฮ้ยเสียงบน
ลงมาเร็ว
วางไห
ไอบีได้เดี๋ยวนี้
ยูบี
อยู่บัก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 
อยู่บักอยู่บักอยู่บัก
บอลมันเจ็บ
มีดอาบยาพิษ
พี่บอลไล่คน
<laughs> เร็ว
เขาวิ่งไปแล้ว
เจ็บ เจ็บกว่าพี่บอลไล่คนมาก
บอลดูบักไว้ดิเอาเอาไงกันแน่เนี่ย
เออ บอกพี่ผมจะไป
ไปดูบนให้
เอ้ยเสียง
เงียบดิเงียบดิ
โอ้ยเรียบร้อย
อืมนี่ไงล่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยแอบแอบแอบไอสัตว์แอบ
แอบแอบบอล
ลองสับแยก
เวลาเลยจ้า
ขึ้นบนขึ้นบน
เมีย
เออขึ้นบน
เดินมาเดินมานี่เดินไปห้อง
ไปนั่งในห้องไปนั่งในห้องนั่งเราเล่าเลยถือมีดเลยเนี่ย
บอล อีกพี่
มีดวิ่งใส่เลยั
คร บ
วิ่งใส่
อย่าพิษเลย
นี่ไงล่ะวิ่งใส่
ไก่ ไก่
อ่ะ
เอาเอาเดียวเดียวเดียว
เขาถามมีดเขาถามมีด
ไม่มีมีดไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อน จบด้วย
เงียบเฮ้ย
ระเบิดหน้าห้องเขียวระวัง
ตัดตัดตัด้
โอ ยตัดเรียบร้
ว้าว
หมด
อย
ผมไม่ได้ยินไอ้สัตว์
ทำไมมันโดนหัวกูวะ
เปิดกันหมด
เรียบร้อยครับ ปาระเบิดเลยครับ
เอาเบิดไกลให้แล้วครับ
ยุทธศาสตร์ลงแท่นเนื้อ
ปาระเบิดใกล้ให้แล้วครับ โอเคกลับครับ
สองบนไปคน แท่นเอลงดิ ปาบักเอาแล้วสองลูกเลย
ปา กันลึกเปล่าวะ
ไม่กล้าลงแท่นกันอีกแล้วไอ้พวกโอ้ย
ในบีในบี
ลงสามแยกหนึ่ง
โอ้โหแล้วเปิดยัดผัก
โอ้ยเหี้ยหน้าเอสามโอ้
ปีบักปีบักปีบักไว้
บักตัวหนึ่ง
สองตัว
โอ้ยบังตัวนึง
ตัวท้ายตัวท้ายบักใน
ปังตัว
ท้ายในบีตัวท้ายใน
บีแล้ว
อยู่นี่
บี
อยู่ไหนกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
สามแยก
ในบีสามแยกแล้ว ล่าสุด
แล้วอยู่อยู่ปาก
เฮ้ยใครเขาบอกบีวะ ไม่เห็นอย่าคาดคะเนมั่วซั่วดิ โอ้ยัดผักเอ้ยกูก็ต้องไปอยู่ดีอะ วางเสร็จมันก็จะมาเย็ดกูอย่างเมามัน ลาก่อน โหมายิงกูแน่เลย
Bomb has been planted.
โอ้มีเสียงหลุดมาสามแยก โอ้โหระเบิดไอ้ครบพ่อตาย แล้วแล้วกูชนระเบิดด้วยนะเหี้ย โอ้
โอ้ไม่เชิง
fuck
กระเด็นออกประตูอะพี่
Bomb
เฮ้ย
มันกระเด็นอยู่ระหว่างร่องประตูไงกูชนระเบิด
defused. Mission fail. Okay, let's go.
มามาค่อยๆเลย
นนท์ไปหกพี่นนท์อะไป
ระวังตัดนอ โอ้เสียงมาแล้วเสียงตัดแน่ๆเลยระเบิดพี่พี่เฟิร์ส
เปิดตัด
บนไกลบนไกล
บนใจ
ใกล้ตัวหนึ่งเลยปลาเปิดใกล้ไปแล้ว
โดนระเบิดโดนระเบิด
นนท์ ละรอละรอเทคสอง
ตายโอ้ยเฮียตายแทนแล้วอยู่แท่นตัวหนึ่ง
เฮ้ย ติดไฟ
ในบีตัวนึง
อยู่แท่นบันไดซ้ายล่าสุด
เออ บักตัว
ปาระเบิดแล้วสามแยก
เข้าไม่ได้
โอ้ยพี่ฟนสีไฟ
เอ้ยเอ้ย
ยังไง
คนคนเดียวเว้ย
ต้องรอข้างหน้าทำไปเตะ
เจนเจนเจน
เออต้องลองนะทำอ่ะงั้นเราเข้ายาก
เออ
บักตัวหนึ่งบักตัวหนึ่ง
นอนบน
คนเล่น
ไหนวะ
หัวซ้าย
ไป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 โฟนตามพี่ไว้ดิ
เอ้าพี่อยู่ในห้องเอตัวนึง
หนีไปเลยสิค่อยๆไป
ว้ายอยู่ในบ้านอยู่ในอยู่ในแท่นไอ้เหี้ยดอก
อยู่แท่น
บักรถระเบิดบักรถระเบิด
อ้าวที่ไหนอะ
ได้ห้องเอ
ใน
ปั๊บปะ
ไอบีตัวในบี
ตัวท้ายวะเนี่ย
วางหนึ่งดิ
วางเลยวางเลย
ตัวท้ายแล้ว
วางหนึ่งดิสุดท้ายวางหนึ่งวางหนึ่งเพื่อนเราเจ็บ โดนเพื่อนเจ็บ
บักบักนี่ ไง
Bomb has been planted. Red team win.
โอ้โห สปีดโคตรไวอ่ะยิงตาย
ว้าว
Very good
จบแล้ว
เนี่ยเขากูก็มี base camp อยู่ดีเนี่ยคือเหี้ยอะไรวะ base camp
เบสแคม
คือแล้วอยู่บ้านคนสุดท้ายหรือเปล่าอยู่
อ๋อเบสแคมป์คือพีซีคาเฟ่พี่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
เอ้ยฝนไม่ฉลาดวะ
โอเค แล้วฝากแล้วใช่ไหมเจอกันคลิปหน้าฮะ
แล้ว
ด่านอะไรวะเนี่ย
โอเวน